อ่ะอธิบายผมฟังในแต่ก่อนมันเป็นไง
มันก็บ่ออกแล้วเนาะ
มันบ่ออกแบบไหน
มันบ่ออกก็คือบ่ออกแล้วเนาะ
ก็คือบ่เห็นเลยนี่
ตายหน้าหนึ่ง ก็คือบ่เห็นเลยล่ะ
คืออันนี้แกนมันได้นี่ มันตายแล้วเป็นล่าเน่าแล้วนี่ นี่นะครับ
ล่าเน่า เพิ่นว่าล่าเน่าติ
นี่ นี่ นะครับ
เปียกเน่าคนเน่า
เน่าไปหมดแล้วเปลือกนะครับ
ใช้ไม่ได้แล้วเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นเปลือกแห้งนะครับแห้งคือไอ้ตัวนี้คือแห้ง
แห้งตายเลย
แห้งสนิทเดี๋ยว จนม้นกันสักหน่อย
ลีลาอีหลี
ครับสวัสดีครับพบกันกับ พ่อหมอเกษตรนะครับมื้อนี้พ่อหมอได้ลงที่ตามแปลงที่เกษตรกรนี่ทักเข้าไปในเพจแล้วก็พ่อหมอได้มาวานไว้ของเดือนที่แล้ว1เดือนนะครับผ่านมาว่ายางตายหนึ่งปัญหาน้ำยางไหลหน่อยมันสิเป็นยังไงลักษณะของต้นพันธุ์ใดอย่างพันธุ์ใดอยู่บ้านใดอำเภอใดเดี๋ยวเขาไปถามเจ้าของสวนเบิ่งมาพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวในซื้อหยังอยู่บ้านใดบอกเพื่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะชื่อสายทองอันทูอยู่บ้านคูบอนค่ะอยู่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์
จ้า
เป็นยังไงคือได้เห็นในเพจพ่อหมอไปเบิ่งยังไงคือเห็น
กับไปเบิ่งในโทรศัพท์นั่นล่ะกดเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็
มันเด้งขึ้นมาติ
มันเด้งขึ้นมาอยู่ในกลุ่มไอ้รักยางพาราแหม เข้าไปในกลุ่มนั่นล่ะก็เลยมันเด้งมาก็เลยเปิดเบิ่ง
เสื้อบ่ว่าที่เด้งขึ้นมาเบิ่งในเพจนี่เสื้อบ่
ก็บ่สิบบ้านซาบ่ซ้ำตาเห็นอีหยังก็สร้าง
สิบบ้านซาสิบบ้านลือบ่ทอตาเห็นมันบ่
แม่นต้องลองกับตาก่อนจังค่อยสิฮู้
ต้องลองมันบ่แต่ว่าพูดถึงว่าที่บ้านนี่ ยางสวนนี่จักไร
ยางสวนนี่20ไร่ค่ะ
20ไร่ป้ายยาบ่
กับปีนี้หัวตะเริ่มป้ายนี่แปลงนี่หัวตะลายป้ายปีนี้
ผมได้ป้ายปีนี้
จ้ะ
จักเปอร์เซ็นต์
ยอมรับเลย 5%
5% ตัดทิมนะ <laughs> เป็นยังไงพอป้ายไปแล้วนี่มันออกดีบ่
ออกดีอยู่ออกดีอยู่ช่วงนึงแล้วมันก็เบิด
นะครับที่เบิ่งในเพจนี่ เดือนนึงว่าสิเฮ็ดได้บ่ว่าสิมันสิแย้มสิย่อยสิซื้อมาเห็นบ่นี่
กะจักแล้ว
ไปเบิ่งกันพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่ง เบ้าโดนไล่ฝนมันตก
นี่นะครับ นี่แม่นบ่
แมน
มันเป็นลักษณะใดต้นคืองามอยู่
ต้นมันคืองามอยู่แต่ว่ากรีดไปกรีดมาบ่ออกก็เลยยับมาเรื่อยๆยับมาเรื่อยๆนี่ล่ะ
นะครับมาดูกันนะครับต้นแรกอ่ะเบิ่งเลยครับว่ามันสิออกบ่
เอาเฮ้ยมันบ่กินจังได๋เนาะ
อันเจ้าของสวนธุรกิจนะ
เอาเปียกๆเลยติพ่อหมอ
จักแล้วมองได้เดี๋ยว
เนี่ย
จนม้นกันสักหน่อย
ลีลาอีหลี
เอาเจ้าบ่เจ็บแอวแต่ไปกรีดทั้งไตเพื่ออยากเบิ่งว่าหม่องไหนมันออกบ่
เอาทั้งเครื่องก่อนก็ได้เพราะว่าค่อยเปิดแล้วมันบ่ออกก็เลยมาเปิดหานี่มันออก
ใส่มองเนี่ย
เออ
เอาเปิด นี่นะครับ คือมันเป็นจังไดก่อน จังเปิดดูนี่ให้เบิ่ง แต่ก่อนมันเป็นจังได
มันกรีดไปกรีดมา มันบ่ออก ก็เลยเซากรีด
มันบ่ออกเลย
ออกหัวออกท้ายแหม
ออกหัวออกท้ายซื่อ
เออ เฮาก็เลยเซา เฮาก็เลยมาปิดกรีด มากรีดฝั่งนี้ กลับมากรีดฝั่งนี้ บัดนี้กรีดไปกรีดมาฝั่งนี้มันออกอยู่เด้ แต่ว่าฝั่งทางพี้มันบ่ออกบัดนี้
แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นจังได
มันก็โอเคอยู่
มันก็โอเค อยากเบิ่งหม่องใหม่บ่ ต้นแรก
เออ มา
อยากเบิ่งหม่องอื่นบ่
เบิ่ง
ที่คิดว่ามันสิบ่ออก
เบิ่งเบิดนั่นล่ะ
เอ้า เบิ่งแม่
เบิ่งหม่องใดอีก
จักแล้ว เจ้าที่เจ้าคิดว่ามันสิบ่ออก มันสิบ่ไหลให้
เอาหม่องนี้เบิ่งเนาะ นี่ตอนนี้หม่องนี้น้อยๆ นี่
นะครับ มาดู อ่ะ อธิบายให้ผมฟังแหน่ แต่ก่อนมันเป็นจั่งใด
มันก็บ่ออกแล้วเนาะ
มันบ่ออก บ่ออกแบบใด
มันบ่ออกก็คือบ่ออกแล้วเนาะ
ก็คือบ่เห็นเลย
ใต้หน้าหนึ่ง เออ ก็คือบ่เห็นเลยล่ะ
แล้วมื้อนี้ที่เห็นล่ะ เอ้า ทั้งเทิงก็เบิ่งแล้ว ทั้งใต้ก็เบิ่งแล้ว คิดว่าจั่งใด
ก็โอเคอยู่
ก็โอเคอยู่ว่าซั่น อ่ะ มาเบิ่งต้นที่สอง
เออ
มาดูนะครับ อ่ะ เปิดลอกหน้า
มันกำลังเริ่มออกแล้วนี่ เห็นบ่
มันกำลังเริ่มออก
เออ ตะกี้มันตาย มันแห้งไปเลยเด้ จะได้ไม่กรีดข้างเทิง
เอามันออกในซั่น นี่นะครับ เป็นต้นที่สองนะครับ ตัวนี้เนาะ
มีดแห้งบ่เข้า ถ้ามีดเข้ามันสิจวดกว่านี้อยู่
นี่ เอ้า คิดว่าไง เห็นแล้ว
โอเคอยู่
อ่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่สาม
เอาทางมันตายหน่อยหนึ่งสิเพียงเท่านั้น
ก็
ทางมันเปียกแตก
เอาเลยครับ พุ่นเลยอีกต่างหาก
แกนเหรอ
เลยอีกต่างหาก
ซุมหน้าบ่บัดนี้ติ
ซุมหน้าใส่บ่ทันฮอดพอดีนะครับ
ซุมหน้ายาง
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นต้นที่สาม
กำลังเริ่มออก เออ มันกำลัง ถ้าต้นตะแดงมันเป็นจังซี่เนี่ยนะ มันมักเป็นจังซี่ล่ะ
มันมักเป็นแบบใด
เป็นดำๆ เส้นดำๆ เป็นล่าเส้นดำนี่ล่ะ
เป็นดำจังซี่ เรามียางแย้มจังซี่บ่ บ่ บ่มีเลย
บ่มี แห้งกรอบๆ เลยแล้ว
เห็นแล้ว ห้อยเพิ่นจ่อหา เห็นบ่
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
เป็นต้นที่สี่เนาะ บ่เบิ่งหน้าใหม่แม่นบ่
เบิ่งก็ได้
เบิ่งก็ได้ว่าซั่น เอา เบิ่งหน้าเทิงนะครับ เอา นี่จะผูกไว้ เพราะว่าเราจะมาตามอีกอยู่
ฮอดบ่ ฮอดอีหลีติ
จักแล้ว นี่นะครับ เป็นต้นที่ 4 นะครับ ที่เพิ่นกรีดให้เห็น
มันลายเส้นดำ มันกำลังออก
มันกำลังออก ว่าซั่น
ท่อน้ำเลี้ยงพอดีนั่น
นี่นะครับ ลักษณะของต้นที่ 4 เนาะ บนก็กรีดนะครับ ล่างก็กรีดให้ดูแล้วสองที่เลย สองแผล หม่องใด
ข้างใต้นี่แหละ
ข้างใต้อีก เอาต่อหน้าเก่า หน้าตายเนาะ มันก็บ่ทันได้ถึงปานใด แต่ว่ามันซึมนี่ เอ้า
ขนาดตายแล้วมันสิเลิกติ
แม่น ห้าต้นแล้ว เป็นไง
โอเคอยู่ โอเคอยู่ กำลังออกแล้ว อีกบ่โดนดอก
โอเคอยู่ กำลังออกแล้ว อีกบ่โดน อีกหลายมีดอยู่ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ 6 มันบอกว่าแต่ก่อนมันออก เร่ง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 ออก
เต็มโปะ
มีดหนึ่ง
บ่ได้ใส่ยาเด้ แต่มันออกเองเต็มโปะเลย
มีดหนึ่งเต็มถ้วยนะครับ เอา วันนี้จะเอาตรงไหน
เอานี้ละ ทั้งเทิงนี้ละ ค่อยบ่ได้ปวดแอว
เอานี้ละ ทั้งเทิงนี้ละ ค่อยบ่ได้ปวดแอว
เอาข้างบน <laughs> เริ่มเปลี่ยนแล้ว เมื่อกี้บอกข้างล่าง
แต่ว่าพ่อหมอกรีดเองนะ ข่อยเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วว่าซั่น นี่ครับ เป็นต้นที่ 6 นะครับ ตัวนี้ นี่ก็เหลืออีกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึง
บ่ทันถึง เอาพ่อหมอ ลุย
มาสนเอา ถือ ต้นที่ 6 นี่นะครับ
กำลังซึมออก
กำลังซึมออกเนาะ เอาจะให้เปิดลงไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันจะขยายท่อน้ำยางอีกนะครับ
อย่าปิดเลย ต้องกรีดต่อเรื่อยๆบ่
แม่นครับ คือเปิดปกติเลย เอาไปดูต่อต้นที่ 7 นะครับ มา อ่ะ ต้นที่ 7
นำเลยหัวหน้า
เอา
โอ้ แตกจากๆ แต่เสียดายน้ำยางที่พอ เพิ่นน่ะ เบิ่งในเปียงเพิ่นลงมาอำน้ำ
เอานี่ครับ เป็นต้นที่ 7 เนาะ ตัวนี้จะประมาณนี้ เห็นปะ
โอเคอยู่
เอา แต่ขยับจากนี่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันสูง พ่อหมอบ่ถึง 8 นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นต้นที่ 8 ที่มันออกมาลักษณะแบบนี้ ต้นที่ 9 ตัวนี้ ผุ่นต้นที่ 10 สุดท้ายเนาะ
นี่หนึ่งแล่นหา
นี่นะครับ เป็นต้นที่ 9 เนาะ
อันนี้มัน เออ
มาเบิ่งต้นนี้ คืออันนี้แก่นมันได้นี่ มันตายแล้ว เป็นราเน่าแล้วนี่ นี่นะครับ
เน่า เอิ้นว่าราเน่าติ
นี่นะครับ
เปลือกเน่าโคนเน่า
เน่าไปหมดแล้วเปลือกนะครับ
ใช้ไม่ได้แล้วเนาะตัวนี้
เป็นเปลือกแห้งนะครับ แห้ง คือไอ้ตัวนี้คือแห้ง
แห้งตายเลย
แห้งสนิท โอ้ พุ้นนะครับ เบิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งกันว่า เอา เจ้าสิเลือกทั้งมันเหลือทั้งพี้ทั้งเดียวแม่นบ่ ที่จะกรีดได้ เฮาจะมาเบิ่งว่าต้นนี้มันสิออกบ่ เพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตายครึ่งซีกแล้ว
ตายไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
มาดูฝั่งนี้นะครับ ลักษณะมันก็แตกตายขึ้นไปเรื่อยๆเลยนี่
แตกนำขึ้นไปเรื่อยๆ
มันมีเปลือกแห้งถาวรกับเปลือกแห้งไอ้ธรรมดา
มันคือเหลืองกว่าหมู่ก็ยังว่าอยู่
นะครับ มาดูกัน อ่ะ เปิด
มันเป็นราเส้นดำ
นี่นะครับ มันจะฝังลึกเข้าไปเลย
มันดำเลยนี่เห็นปะ
ลึกเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ คือว่ามันตายมาฝั่งหนึ่งแล้วมันกำลังสิตายขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้
แม่นๆ มันกำลังสิตายนี่
แต่ว่าก็มาเฮ็ดให้เบิ่งว่ามื้อนั้นมาเลือก เพิ่นเลือกให้ เฮาก็บ่รู้ บ่ได้เบิ่งฝั่งนี้
บ่เห็น หัวแต่ซ้อมเห็น เอ้า มันแตกตัวนี่
หัวแต่ซ้อมเห็นคือกันว่าซั่น
เออ หัวแต่ซ้อมเห็น
นี่นะครับ แตก ก็ยังมีแตกเยิ้มออกมาแม่นบ่ นี่บ่ทันได้ฮอดปานใดเด้ เบิ่งเด้อ นี่นะครับ ถ้าเราจิ้ม
เปียกหนาอย่างคักเลยเนาะ
จิ้มมันก็ออกมา
ปกติเฮากรีดบางๆเด้
นี่ อ่ะ เฮาก็เฮ็ดครบทั้งหมด 10 ต้นแม่นบ่ครับ เป็นจังใดแน่ เห็นแล้วกับความรู้สึกแรก
ๆ มันก็ออกอยู่ตั๊วล่ะ
ฮะ
มันก็ออกอยู่ตั๊วล่ะซั่นดอก
มันก็ออกอยู่ แล้วความรู้สึกเป็นจังใดตอนนี้
ตอนนี้ก็โอเคอยู่
ตอนนี้ก็โอเคอยู่
โอเค
โอเค โอเค
เพราะว่านี่เฮาบ่ได้ป้ายบ่ได้หยัง บ่ แค่หว่านซื่อๆ ถ้าเกิดว่าได้บำรุงดีๆ คือจั่งปุ๋ยทั่วไปนี่ คิดว่ามันสิดีบ่
โอ้ย ถ้ามันดีก็ใส่ตลอดเลย บ่ได้หีเลย
นะครับ ตัวนี้ก็คือ
เฮาก็แฮ่งอยากหาแนวมารักษาให้มันเซาอยู่นี่ ยางมันเป็นหลายไว้หน่อยนะ
20 ไร่แม่นบ่
เออ ทั้งเทิงนี่ก็หลาย ตัวนี้บ่แม่นใกล้สิเบิดแล้วติ กรีดพอ 500 ต้นบ่นี่ ป่านี่
ป่า 600 นี่กรีดพอ 500 ต้นบ่ซุมื้อนี้
20 ไร่ตายประมาณหนึ่งต้นตอนนี้ อยู่ในป่านี่
บ่ได้ให้นับเด้อ แต่ทางใต้
เฉลี่ย
มันก็ประมาณสิบ่สิ 40 กว่าต้นแล้วบ่
สิ 40 แล้ว
40 กว่าต้นแล้ว แต่ว่าป่านั้นทันได้ไล่เด้ ป่านั้นมัน 10 ไร่มันก็เทิงตายแล้งเทิงตายน้ำ โอ้ย บ่อยากเว้า
มันตายไปแล้วพี่น้อง เอ้า
ใกล้สิเบิดแล้ว
มื้อนี้นะครับ ก็เห็นแล้ว 10 ต้นที่เฮาไปกรีดก็พลาดอยู่จักต้น
พลาดอยู่ต้นหนึ่ง
พลาดอยู่ต้นหนึ่งคือต้นสุดท้าย แม่นบ่ครับ เพราะว่าเปลือกมันตายไปข้างหนึ่ง
เปลือกมันตายแล้ว
เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้มันกำลังเน่าไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
แก่นมันกำลังสิหายนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใด
เบอร์โทร 0983100063
มื้อนี้ที่พ่อหมอมานี่ได้จ้างเฮ็ดจ้างเว้าจ้างคุยบ่นี่
บ่แล้ว
และที่เฮ็ดมาเฮ็ดหว่านไว้เดือนหนึ่งนี่ได้เสียเงินบ่
บ่ทันได้เสียแล้ว
บ่ได้เสีย <laughs> นะครับ แล้วความรู้สึกที่แต่ก่อนหน้านี้คิดบ่ว่ายางหน้าตายมันสิแก้ได้
บ่เคยคิดเลย เพราะว่าเคยได้ยินเขาเจ้าว่ามันตาย มันตายหน้าหนึ่งแล้วมันบ่มีหยังมาแก้ได้ดอก ยาหยังก็แก้บ่ได้เขาว่า อันนี้ก็เลยฟ้าวลองหาเลยบัดนี้
ลองหาเบิ่งเลย
เออ
แล้วหาเบิ่งสมกับความตั้งใจบ่ที่เห็น
ก็โอเคนะ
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 ก็โอเคนะ นะครับ <laughs> คือมื้อนี้นะครับ ผมยืนอยู่กับพี่สายทองนะครับ กับสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วบ่เชื่อ หรือว่าคิดว่าจ้างกันมานะครับ ให้มาหาเพิ่นอยู่บ้านคูบอนก็ได้ หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่เพิ่นบอกไปเมื่อกี้
จ้ะ
ว่าเฮ็ดอีหลีบ่ มันออกอีหลีบ่ มันไหลอีหลีบ่ นะครับ โทรถามได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพ่อหมอเกษตรแน่นะครับเนาะ พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตร Facebook YouTube นะครับ จะเด้งขึ้นมาเลย อันใดก็จะว่า ถ้าบ่เฮ็ดบ่เชื่ออีหยังก็
10 บ้านซา ห้าบ้านลือ บ่ส่ำตาเห็นทุกอย่างเลย
10 บ้านซา ห้าบ้านลือ บ่ส่ำตาเห็นทุกอย่างเลย
แล้วเห็นไปบัดนี้
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เป็นจังได
โอเค โอเค
โอเค โอเค
คิดได้แล้ว บัดนี้สิคุยกันบัดนี้
อย่าฟ้าวเอาไปก่อน โอเคไป
โอเคแล้วค่ะ
โอเคเนาะ เอามื้อนี้นะครับ กับผมก็ขอบคุณพี่สายทองนะครับ
ค่ะ
ที่มาเฮ็ดนะครับ เป็นแปลงทดลองอีกแปลงหนึ่ง ที่เฮ็ดให้เกษตรกรท่านอื่นนี่เบิ่งให้เห็นว่ายางหน้าตายมันสามารถแก้ได้
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้นะครับ แก้ได้ แต่เราต้องทำให้มันถูกช่วงแล้วก็ถูกวิธีนะครับเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ